พี่คุณคุณสุปันมองยังไงครับผมผมปรามาสว่าเละตุ้มเป๊ะอยู่นะพลังประชารัฐ
คือ แน่นอนมันมันเละอยู่แล้วเพราะว่าพรรคนี้จะไปลงตัวกันก็ตอนใกล้เลือกตั้งนั่นแหละ
อ่าฮะ เออ
คือจะต้องต่อรองกันอุตลุดนะครับเพราะว่าพรรคอันพรรคนี้ต้องยอมรับว่าคุณมาเพราะว่าคุณ มาโดยการที่ จะจะบอกว่าไม่ได้มาเพราะว่าอุดมการณ์ทางการเมืองที่เหมือนกันก็ไม่ใช่ มารวมตัวกันเพราะประโยชน์ทางการเมือง
ครับ อือฮึ
นะมันรวมตัวทั้งประโยชน์ทางการเมืองถ้าเราลองแกะออกมาทีละกลุ่มทีละคนนี่เราจะเห็นชัดเลย
อืม ครับ
นะครับมุ้งคุณวิรัชมายังไง
อืม อืม
ปีกตัวมาจากเพื่อไทยเพื่อสนามฟุตในเรื่องของคดีฟุตซอลหรือเปล่า
อืม ฟุตซอล ครับ
นะครับคุณธรรมนัสมายังไง
เออ เออ
สามสามมิตรมายังไง
อืม
นี่นี่เอากลุ่มหลักๆนะ
ครับ
เราก็จะเห็นแล้วก็ในส่วนของ
อืม
ในส่วนของ กลุ่ม ของพลเอกประวิตรเนี่ยมายังไง
อ่าฮะ
เพราะว่ามันถอยไม่ได้ไง
อืม
ต้องบอกว่าถ้า สามปอเนี่ยต้องถามว่าสามปอมายังไงไม่ใช่ประวิตรสามปอมายังไงเพราะมันถอยไม่ได้เพราะมันลงจากหลังเสือโดยที่ไม่มีอำนาจการเมือง
อืม ครับ อืม
รองรับมันไม่ได้ไง
อือฮึ
เขาจะไปใกล้ๆกันหรือหรือ อาจจะไปลงตัวกันเนี่ยนะครับหรือว่าจะล้าวหนักหรือจะแตกโลกกันตอน
อืม
นะครับสมัครเปิดรับสมัครรับเลือกตั้งนั่นแหละนะครับ
ครับ
แต่อีกพรรคหนึ่งน่าสนใจที่ที่ผมคิดว่าเป็นระเบิดเวลาเหมือนกันถ้าเคลียร์กันไม่ลงตัวจริงๆก้าวใจอ่านเอาไม่อยู่
อืม อืม ครับ
กรณีของคุณสุทินคลังแสง
อืม
เพราะคุณสุทิน
อันนี้เห็นเห็นต่างจากพี่ทวีแล้วนะ
อ่าผมผมไม่ได้ไม่ไม่ได้ว่าเห็นต่างทั้งหมดหรอกก็คือว่าก็อย่างที่พี่ทวีบอกนั่นแหละตอนแรกเนี่ยก็ก็คุณสุทินนั่นแหละ
เออ ครับ เออ
นะครับเขาก็มาทางอีสานเขาก็หมายมั่นปั้นมือแต่ว่าคุณสุทินเนี่ยพื้นฐานเนี่ย
อืม
กำลังจ่ายแกไม่ถึงอะ
อ่าฮะ ครับ
แม้จะมีนาหลายจะมีนาพอสมควร
อืม
นะครับแล้วก็วัวหลายฝูงอยู่นะตอนนี้เริ่มเลี้ยงควายด้วยนี่ก็ไม่ไหว
<chuckles>
เพราะตอนส่งน้องลงนายกอบจนี่ก็ก็เยอะ
<laughs> ครับ
นะ
อืม
คือคนที่เป็นพื้นฐานมาจากลูกชาวนาต่อยมวยต่อยมวยเรียนหนังสือจนเป็นครูเนี่ยแล้วก็มา
อืม
มาเล่น การเมืองแล้วการยอมรับขนาดนี้ถ้าเป็นชาวบ้านทั่วไปเขาบอกว่าไม่ธรรมดา
ใช่ใช่ใช่
ถึงมันต้องมีอ่ะแล้วก็อย่างที่พี่ทวีบอกซึ่งก่อนหน้านี้ก่อนที่จะเข้ารายการผมก็คุยกับคุณศักดิ์ชัยว่า
ครับ
หน่วยก้านไม่ธรรมดาทางการ
ครับ
ปัญหาอย่างก็คือไม่มีกำลังไม่มีกำลังรองรับสมาชิกไม่มีกำลังจ่าย
อืม
แต่ถ้าถามว่าเอ๊ะทำไมในส่วนของปีกทาง เหนือเนี่ยมาเนี่ยเพราะว่าคนเหนือด้วยกันเนี่ยเขาก็เขาก็รับคอมฟรีกันมา
ครับ อืม
แต่ผมก็รู้ว่าก่อนหน้านี้มันมีการต่อสายกันมาก่อนแล้ว
อืม
นะครับของภูมิใจไทยกับพรรคคนใกล้เคียงพรรคคนใกล้บ้านที่พี่ทวีบอกเนี่ยต่อสายกันมาก่อนก็คือว่า
อืม
ในส่วนของ พรรคก้าวไกลเนี่ย
อืม
นะครับก็ วางตัวนักเคลื่อนไหวหรือคนทำงาน เอ็น จี โอ คนทำงานหรือนักวิชาการรุ่นหนุ่ม รุ่นใหม่
อืม ครับ
ไปที่ภาคอีสาน
ครับ
แต่ภูมิใจไทยนี่ต่อสายครูเกือบหมดไอ้ครูนักเคลื่อนไหวเกือบหมด
อ๋อ
ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ก็ต้องดูใกล้ๆทีว่ามนต์ขลังจันทร์ส่องหล้า
ครับ อืม
จะเอาอยู่หรือเปล่าเพราะว่า
อืม ครับ
เรื่องของ คุณสุทินเนี่ยมันมีเรื่องของหนึ่งกำลังจ่ายไม่พอกับเรื่องของน้องชาย
อืม ครับ
ที่ไปเป็นนายกอบจอยู่ตอนนี้
อืม
ถามว่าทำไมจะต้องไประวังหลังเพราะว่า น้องชายของคุณสุทินเนี่ยที่เป็นนายกอบจอยู่ตอนนี้
อือฮึ
คนกลางคืนแถวรัชดารู้จักดี
อ๋อ ครับ อือฮึ
คนกลางคืนแถวรัชดารู้จักดี
อ๋อ เป็นขวัญใจคนกลางคืน อือฮึ
อ่า
ครับ
รู้จักดีแล้วก็เป็นเป็นสถานบริสถานท่องเที่ยวคนกลางคืนที่ที่ปิดตัวแบบไม่สวย
อืม อือฮึ อืม
นะ
ครับ
มันก็เลยกลายกลายเป็นประเด็นแต่คราวนี้เนี่ยถ้าจะมองถึง สิ่งที่คุณศักดิ์ชัยตั้งประเด็นไว้เนี่ย
อืม
กับผมอยากจะแปะลงไปเห็นอีกอันหนึ่งก็คือว่า มันเป็น วิบากกรรมของประชาชนกับหายนะของประเทศมากกว่า มันไม่ใช่วิบากกรรมของพรรคการเมือง
อา
มันวิบากกรรมของประชาชนกับหายนะของประเทศ
<laughs> อะฮะ
คือเราจะเห็นว่าพรรคการเมืองที่ที่ผมแตะไปตั้งแต่รอบแรกแล้วว่าการปรับโครงสร้างเนี่ยมันก็เพื่อกลุ่มนะครับเพื่อกลุ่มอำนาจแล้วก็ผลประโยชน์นายทุนเจ้าของพรรคมันไม่ลงมาถึงประชาชน
อืม เพื่อผลประโยชน์ อา ครับ อืม
ประชาชนเป็นแค่เศษเนื้อข้างเคียง
อือฮึ
แล้วในในเรื่องของการเมืองยุค New Normal หลัง
อืม
โควิดเนี่ยมันจะหนักกว่าเก่าไง
อือฮึ
เพราะว่าถ้าพูดจริงแล้วประชาชนแทบจะไม่มีอะไรไปต่อรองในเชิงอำนาจหรือในเชิงการมีชีวิตอยู่หลังโควิดกันเลยนะ
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันมันก็เลย กลายเป็นเรื่องของการที่จำยอม
อืม
กับระบบการเมือง
ครับ
ทำไมผมพูดแบบนี้เพราะว่าการเมืองกับเศรษฐกิจมาคู่กันตลอด
อะฮะ
ใช่ไหมแล้วเมื่อประชาชน ไม่ไม่สามารถมีพื้นฐานทางเศรษฐกิจที่จะยืนหยัดด้วยตัวเองเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะถูกกำหนด
อืม
ทิศทางทั้งหมดทางการเมือง
อืม อือฮึ
มันจะกลายถูกกำหนดโดยเจตจำนงการเมืองของกลุ่มทุนและก็กลุ่มผู้มีอำนาจ
ครับ
ทางการเมืองเป็นหลักเนี่ยแหละ
อา
มันมันมันผมยกตัวอย่างนะ
อืม
สมมุติว่าในส่วนของเพื่อไทยได้เป็นรัฐบาล
อืม
แน่นอนนโยบายที่เห็นว่าจะช้าจะเร็วเนี่ย อาจจะภายในปีหนึ่งหรือสองปี
อืม
แต่คุณทักษิณคงจะสรุปบทเรียนมั้งคงจะไม่ปีเดียวมาเลยอะ
อืม
นะครับคงจะปีที่สองอาจจะอาจจะหาทางขยับกลับเข้ามาประเทศ
ครับ
ผมไม่ได้มองว่าใครผิดใครถูกนะ
อ่าฮะ
แต่มันนำไปสู่ความขัดแย้งในแผ่นดินแน่
อืม
ใช่ไหมฮะ
อืม
นั่นคือประเด็นหนึ่ง
อืม
ประเด็นที่สอง ผมไม่เชื่อว่า ในส่วนของผลประโยชน์พึงมีพึงได้มันจะตกกับประชาชนอย่างเป็นเต็มเม็ดเต็มหน่วย
อืม
ผมยังพูดอยู่ทุกวันนี้ว่านโยบายของพรรคการเมืองตั้งแต่ไทยรักไทยเป็นต้นมา
อืม
เป็นนโยบายที่ดี
ครับ
แต่มันเป็นการดึงเงินดึงเงินดึงเงินภาษีของประชาชน นะครับ
อืม
จากคลังของรัฐบาลผ่านมือประชาชนเข้าไปให้กับนายทุนพรรคหรือกลุ่มผลประโยชน์ของพรรคเป็นหลัก
ครับ
ประชาชนเพียงแค่เป็นคนที่ผ่านเงิน
อืมเป็นท่อผ่านเงินเป็นเป็นทางผ่านของเงิน
เป็นท่อผ่านเงินจะจะจะได้ก็คือเหมือนกับว่าเขาซื้อว่าเขาผ่านสักสิบบาทก็จะได้ไป
อืม
เต็มที่สิบสลึง
<chuckles> ครับ อ่าฮะ
ไปไปดูดิผม ไม่ไม่ใช่ว่ารังแครังคัดอะไรนะแล้วผมคิดว่าทุกพรรคการเมืองมันมันก็ไม่ต่างจากกันเท่าไหร่หรอกแต่ในส่วนของ
อืม อืม
ไทยรักไทยต้องบอกว่าเขาเก่งเชิงนโยบาย
อืม
นะครับแล้วแล้วเราก็คิดว่าสิ่งที่เขาได้ไหลออกมานั้นมันเต็มเม็ดเต็มหน่วยจริงๆแล้วมันวนนะ
อืม ครับ
พอมาถึงพรรคการเมืองอื่นๆมันก็อีหลอบเดียวกัน
อืม
ใครเป็นนายทุนเจ้าของพรรคล่ะเจ้าสัวกิตกูลเป็นเป็นนายทุน
อืม
ให้พรรคจะเปิดตัวไม่เปิดตัวก็แล้วแต่
อืม
แต่ตอนนี้ที่เราบอกว่าทำไมการเมืองหลังโควิดบักโลก
อืม
ไปดูเจ้าสัวต่างๆดิ
อืม
สิ่งที่เขาเคยเป็นต่อทางสังคมเป็นสร้างความมั่งคั่งให้เขาเนี่ยมันถูกทลายด้วยโควิดไปหมด
ครับอืม
เอาอย่างเจ้าสัวโรงเหล้า
ครับ
ซึ่งตอนหลังไปทำธุรกิจ โรงแรมด้วยแล้วก็กว้านซื้อที่ดินด้วยนะ
โรงแรม อืม เอออ่าฮะ
ตอนนี้เนี่ย ตอนที่มัน อะไรอ่ะเขาไอเขาเรียกว่าประกาศนโยบาย ป้องกัน
อืม
การแพร่ระบาดโควิดมันกินเหล้าไม่ได้ มันขายให้ใครอ่ะ
<laughs> ครับ
นี่คือประเด็นหนึ่ง นักท่องเที่ยวมาไม่ได้ก็มีการล็อกดาวน์ระยะโรงแรมไม่ไม่เปิดให้บริการ
อ่าฮะ อืม
ไอ้ศูนย์การค้าที่ไปลงทุนจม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 ไว้ก็เปิดค้าขายไม่ได้เต็มสภาพ
อืม อ่าฮะ อืม
นั่นก็บัตรโคลกอ่ะ
อืม
ใช่ไหมฮะ
อืม
พอไปดู อ่าในส่วนของ ทุนอื่นๆเนี่ย
อือฮึ
ก็ไม่ต่างกันแต่พอที่จะขยับได้บ้างพอจะรู้สึกประคองตัวไปได้ก็ทุนที่ทำอยู่กับเรื่องของอาหารและการเกษตร
ครับ อะฮะ เออ
นะ แต่อันนี้เนี่ยก็ก็
ครับ
ก็ไม่นิยมบริจาคเป็นก้อนให้พรรคนะ
อือฮึ
แต่ชอบสร้างนักมวยภายในพรรค
อืม ครับ เออ
คือคือเขาเรียกว่าเล่นการเมืองผ่านตัวแทนภายในพรรคอ่ะ
เออ
อันนี้เขาเรียกว่าซื้อรายบุคคล
อะฮะ ครับ
ซื้อรายบุคคลไม่ซื้อพรรคซื้อรายบุคคลไม่ต้องจ่ายเยอะแต่กดปุ่มได้ไง
<chuckles> เออ อะฮะ เออ
เนี่ยมันมันจะแบบเนี้ยผมถึงบอกว่าเอ้ย
ใช่
ประชาชนเอาไง
อืม
จะมาท่องอยู่ฉันไม่ได้โง่อำนาจของฉันคือการไปลง
อืม
บัตรกาบัตรเลือกตั้งแต่ถามว่าคุณกาให้ใคร
อืม ครับ
คุณกาให้กับตัวแทนของคุณจริงๆหรือตัวแทนของนายทุนที่เขาจับใส่ ในนามพรรคการเมืองส่งลงสมัคร
อือฮึ อืม
ผมบอกเลยนะว่างานการเมืองในบางพื้นที่เนี่ย สมมติว่าผมเนี่ยเป็นสส
อืม
อยู่ที่นครนายก
อือฮึ
วันหนึ่งเกิดเบื่อหน่ายมากไม่เอาแล้ว
อืม
ผมประกาศเซ้งเลยนะ
ครับ อ๋อ
เขาเรียกว่าขายยกฐานเสียงเลยนะเท่าไหร่
ครับ เออ
เรียกประชุมหัวคะแนนทั้งหมดฐานเสียงทั้งหมดเลย
อืม
ราคาคิดนี้รวมอยู่ในราคาขายเหมาแล้วด้วยจัดงานเลี้ยงโต๊ะจีนสี่ร้อยตัวหรือสามร้อยตัวร้อยตัวกันแล้วแต่
อืม เออ ครับ
เปิดตัว
อืม
ทายาทการเมืองเลย
อืม
ต่อไปนี้คนคนนี้ จะมาทำรับช่วงต่อจากผมทำงานแทนพี่น้องประชาชน
อืม อือฮึ
ต่อไปนี้ มีอะไรติดต่อกับทีมงานนี้
อืม
หัวคะแนนหรือฐานเสียงก็จะรู้แล้วอ๋อต่อไปนี้ต้องไปที่นี่
ครับ
เขาเรียกว่าขายยก
อืม ขายยกเข่ง
ยกฐาน
<chuckles> ขายยกเข่ง
อ่า ยกฐาน ยกเก่งเขาบอก
<laughs>
เขาไม่ใช่เป็ดไม่ใช่ไก่ไม่ใช่หมู
ครับขายยกเข่งขายยกเล้า
มันมันเป็นอย่างนี้จริงๆมันเป็นอย่างนี้จริงๆแล้วถามว่าแล้วประชาชนเราจะยังไงอ่ะ
อะฮะ เออ ครับ
คำถามในวันนี้เนี่ยต้องถามว่าเราอยากได้การเมืองใหม่
อืม
แต่ในประวัติศาสตร์การเมืองใหม่ก็มีพรรคการเมืองใหม่มาสองพรรคก็ทะเลาะกันแหลกลานไม่ไม่ได้มีอะไรเป็นชิ้นงานของประชาชนเลย
อะฮะ ครับ
เอาเอาด้วยเอาถอยหลังไปหน่อยไหมพรรคการเมืองใหม่ที่อุบัติจุติในโลกที่เยอรมันเนี่ยพรรคกรีนเนี่ยพรรคการเมืองใหม่เนี่ย
เอ๊ะ อะฮะ
มีสสได้เป็นรัฐมนตรีเลขาพรรคที่เป็นตั้งก็ฆ่าตัวตายอ่ะ
อะฮะ
เพราะการเมืองมันเข้าสู่ระบบอำนาจแล้วมันลืมอุดมการณ์หมดอ่ะ
อืม
แล้วเราประชาชนเนี่ยจะเอายังไง
ครับ อืม
ก้าวต่อไปทางการเมืองหลังโควิดเราจะเอายังไงถามตัวเองให้ชัดก่อน
อืม ครับ
ถ้าไม่รู้
แต่ทีนี้
ถ้าไม่รู้จะอะไรนะจะเอายังไงนะผมเสนอเลยเข้า Google
ครับ อา
คีย์คำว่า
<laughs> ยังไง
คีย์คำว่า primary vote
ครับอืม
แล้วอ่านทำความเข้าใจกับมัน
อื
primary vote ในปีหกสิบคืออะไร
ม อืม
แล้วทำไมเลือกตั้งที่ผ่านมามันไม่ได้ถูกนำมาใช้หรือ
อืม
ถูกยกเว้น
อืม
แล้วการผ่านเจตนารมณ์ primary vote เต็มสภาพมันคืออะไร
อือฮึ
แล้วตอนนี้ที่เขากำลังเขากำลังจะขอแก้กฎหมายเลือกตั้งกันเนี่ย
ครับ
นะครับเขาจะแก้อะไร
อืม
แล้วมันจะกระทบกับ primary vote ไหมตอนนี้ทุกคนบอกมาเราต้องการ primary vote นี่
อา
พอตอนนี้คุณพูดได้ไง
อืม
แต่ตอนจริงๆรายละเอียดคุณทำแบบเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญหรือเปล่า อย่ามาบอกว่ารัฐธรรมนูญปีหกสิบคือรัฐธรรมนูญของเผด็จการ
อืม อือฮึ
นะครับเป็นรัฐธรรมนูญไม่ดีไม่ได้
อืม ครับ
รัฐธรรมนูญทุกฉบับมีจุดเด่นจุดด้อยแต่ละมาตราที่แตกต่างกันบางมาตราแหลมคมบางมาตรามันก็ใช้ไม่ได้
อืม อะฮะอา
เพราะฉะนั้นเราเราต้องศึกษาและไหนที่เป็นประโยชน์ต่อประชาชนเราต้องคงมันไว้
อืม
เราต้องเอากลับมาใช้
ครับ